ไอ้บอย อะไรของเอ็งนี่ ฮะ สนามบินเตโซอ่ะ ทำไมเอาพระมาสวดอ่ะบอย <laughs> แหมครับทุกคนเนาะ ประเทศไทยนะครับ สนามบินสุวรรณภูมิวันนี้นะ นักท่องเที่ยวนี่เดินแทบไม่ได้ นั่งแทบไม่ได้นะครับ มาเป็นไม่รู้กี่เที่ยวบิน คนมาไม่รู้กี่แสนคน ส่วนสนามบินเตโซครับ เอาพระมาสวดเลขนักท่องเที่ยว เพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวเขาเข้ามาเที่ยว <laughs> แหมครับทุกคนนะ อะไรนี่ ฮะ ประเทศอื่นเนี่ย นักท่องเที่ยวเขาเต็มสนามบิน ส่วนประเทศเขมรครับ นิมนต์พระมาสวดเลขนักท่องเที่ยวครับ โอ้โห แบบนี้ก็มีครับ ประเทศเขมรทำอะไรนี่ ฮะ ทุกคนดู ดู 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 <laughs> บาปกรรมกำลังทำงานครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่ เห็นไหม ใส่ร้ายป้ายสีประเทศไทยต่างๆ นานานะครับ สุดท้ายนะครับ ประเทศตัวเองนะครับ ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยว ไม่มีคนที่เข้ามารอเคาท์ดาวน์นะครับ เขาแห่มาเที่ยวประเทศไทยนี่ วันนี้นะครับทุกคน มาเป็นไม่รู้กี่แสนคน ไม่รู้กี่เที่ยวบินนะครับ โอ้โห นี่แหละครับ ไอ้บอยเอ้ยนะ อุตส่าห์โม้แล้วโม้อีก บอกว่าสนามบินเตโซนี่ สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ถึง 1 ล้านคน อ้าวนะ คืนนี้ต้องให้คนเขมรนี่มานั่งสวดมนต์ข้ามปีซะแล้วล่ะ เพราะว่ามันเงียบนะ มันเหมาะกับสถานที่ปฏิบัติธรรมมากกว่า มันไม่เหมาะที่จะเป็นสนามบินที่ให้นักท่องเที่ยวเขาเข้ามาเดิน <laughs> อายเขาไหมล่ะบอยฮะ ขี้โม้แล้วขี้โม้อีก บอกว่าสนามบินเตโซนี่ใหญ่กว่าสนามบินสุวรรณภูมิ รองรับนักท่องเที่ยวใหญ่กว่าสนามบินประเทศไทย อ้าว ผลปรากฏว่าปีใหม่นะครับ วันเคาท์ดาวน์ประเทศอื่นเขานี่ นักท่องเที่ยวเข้ามาเต็มนะครับ ส่วนเขมรครับ เงียบเหงาอย่างกับป่าช้าดงดิบ <laughs> นะ ทุกคนนะ เดี๋ยวไปรับชมนะครับ ว่าพระนี่เขามาทำอะไรครับ มาสวดมนต์หรือว่าพากันมานั่งปฏิบัติธรรมข้ามปีกันแน่ครับทุกคน เดี๋ยวไปรับชมรับฟังพร้อมๆ กัน
I'm so sorry.
อับอายเขาไหมล่ะบอยฮะ นักท่องเที่ยวก็ไม่มี ดูดิทุกคน โอ้โห หันมาดูประเทศไทยนี่ เดินแทบไม่ได้นะครับ ที่นั่งแทบไม่พอคนนะครับ คนแห่เข้ามาเค้าดาวน์ประเทศไทยเยอะมากเลยนะครับ นี่เห็นไหมไอ้บอย ดูนี่ ดู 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 เอ็งดูไอ้บอย อายเขาไหมล่ะ ฮะ สนามบินเตโซอันดับ 1 ของอาเซียน <laughs> คืนนี้นะ ต้องให้คนเขมรนี่ไปนั่งปฏิบัติธรรมข้ามปีซะแล้วบอยเอ้ย นี่เหมาะสมมากเลยนะ นี่ไปนั่งสวดมนต์นะ เรียกผีทหารนี่ ไปเกิดภพภูมิที่ดีในชาติหน้า <laughs> มาดูบอย มาดู นี่ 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 ประเทศที่เขาไม่ต้องโฆษณาอะไรมากมาย ไม่ต้องมาเรียกร้องให้ชาวต่างชาตินี่เขาเข้ามานะ แต่เขาหลั่งไหลกันเข้ามาเอง นี่แหละ ประเทศที่เอ็งดูถูกว่ากินส้มตำปลาร้านะ กินข้าวเหนียวกับส้มตำปลาร้าน่ะ เอ็งดูเอานะบอยนะ อายเขาไหมล่ะบอยฮะ ประเทศเขานี่ นักท่องเที่ยวนี่เข้ามาประมาณ 30 กว่าล้านคนนะบอยนะ ว่าแต่ประเทศเขมรบ้านเอ็งอะ มีถึง 100 คนไหม เค้าดาวน์อะ ฮะ <laughs> นี่แหละครับทุกคน โอ้โห นะครับ คืนนี้ก็เป็นวันเค้าดาวน์นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ได้ข่าวมาว่า โรงแรมต่างๆ นานานี่ ในพื้นที่ที่ใกล้เคียงกับสถานที่เค้าดาวน์นี่ เต็มไปหมดเลยครับทุกคน ห้องจองต่างๆ นานาเต็มแน่นกันหมดเลยนะครับ ไม่มีห้องว่างเลยครับ มีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ คนเกาหลีนะครับ ทางยุโรปนะครับ คนจีนก็มาเยอะมากเลยนะครับนะ เวียดนามก็แห่กันเข้ามาเที่ยวประเทศไทย เพราะเขาชอบวัฒนธรรมไทยนะครับ เค้าดาวน์นี่จัดได้ว่าประเทศไทยนี่เป็นประเทศเดียวที่จัดยิ่งใหญ่และอลังการที่สุดในโลกนะครับนะ ยอมรับเลยนะครับว่างานบุญประเพณีหรือว่างานเทศกาลอะไรต่างๆ นานาของประเทศไทยนี่ เรียกได้ว่าอันดับ 1 นะของโลกเลยนะครับ เวลาประเทศไทยทำอะไรนี่เขาทำแบบจัดดีนะครับนะ มีความเป็นระเบียบ เรียกนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยครับนะ ส่วนเขมรครับเงียบเหงาครับ ก็อย่างที่เราเห็นนะครับ สนามบินเตโซนะครับ กลายเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะ เอาพระมาสวดมาไหว้ทำบุญนะครับ สงสัยจะเรียกนักท่องเที่ยวครับนะ เอามาสวด อะไรเขาเรียกว่าเอามาสวดเรียกนักท่องเที่ยวก็ว่าได้เนาะ หรือว่าเอามาแบบ อ่ะ ไล่คำสาปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่าคำสาปเยอะซะเหลือเกินทุกคน เขมรน่ะ โอ้โห ทุกคน มีที่ไหนล่ะ ประเทศอื่นเขานี่ วันเคาท์ดาวน์นะครับ นะ ประเทศอื่นนี่นักท่องเที่ยวแห่หลั่งไหลเข้าประเทศ ส่วนเขมรนะครับ เอาพระมาสวดนะ มาสวดไล่นักท่องเที่ยวหรือว่าเรียกนักท่องเที่ยวก็ไม่รู้นะ <laughs> อายเขาไหมล่ะไอ้บอยฮะ สนามบินเสด็จพ่อของบอยอ่ะ แหม เครื่องบินลงเพิ่งลำเดียวเองมั้งนะ ได้ข่าวว่าวันสองวันมีลำเดียวลงมานะ ลำเดียวก็ไม่ใช่อะไรหรอก จีนมาส่งของนะ เออ นะ นี่ เป็นลูกน้องจีนไปแล้วเนาะ สงสัยจะเป็นทาสจีนนะ เออ เป็นทาสจีน เขมรหาเงินใช้หนี้ไม่รู้ปีไหนจะจบนะ นี่แหละ ประเทศที่คอยแบมือขอคนอื่นอย่างเดียว มันก็ไม่เจริญครับนะ แต่ประเทศไทยครับทุกคน นักท่องเที่ยวมาเป็นล้านๆนะครับ ไทยไม่ได้โฆษณาชวนเชื่ออะไรมากมาย เพราะว่านักท่องเที่ยวเขารู้อยู่แล้วว่า วัฒนธรรมไทยเนี่ยมันดังไกลระดับโลกนะ ทั่วโลกเขารู้ว่าไทยนี่ งานเทศกาลนี่มีอะไรบ้างอะไรบ้าง แต่ละปีแต่ละเดือนเห็นไหมล่ะ นี่ วันนี้นะครับ นักท่องเที่ยวล้นสนามบินสุวรรณภูมินะ คิดเอานะครับ สนามบินสุวรรณภูมินี่ สายการบินนี่มีเยอะที่สุดอันดับ 1 ของโลก อยู่ที่ 113 สายการบินที่มาใช้บริการในสนามบินสุวรรณภูมินี่ ถือว่าเยอะอันดับ 1 ของโลกนะครับ รองลงมาเป็นสนามบินปารีสนะครับ อันดับ 3 ประเทศดูไบ เป็นประเทศที่เจริญร่ำรวยที่สุดในโลก แต่ไม่มีสายการบินใช้บริการเยอะเท่าประเทศไทยนะครับ นี่เห็นไหมทุกคน นี่ มันก็บ่งบอกว่าประเทศไทยนี่ มันเรียกนักท่องเที่ยวได้ แล้วก็เปรียบเสมือนอู่ข้าวอู่น้ำให้กับนักท่องเที่ยวเขาหันมามองไทยนะครับ นี่ ทีนี้นะครับ เขมรบอกว่าจะแซงไทย มึงไม่มีวันแซงหรอกนะ แค่รายได้เฉพาะปีใหม่เนี่ย ก็มากกว่าประเทศเขมรนี่หาทั้งปีทั้งชาติแล้ว <laughs> นักท่องเที่ยวเอาตังค์มาใช้เนาะ มาซื้อมาใช้จ่ายนำเข้าประเทศไทยนี่เยอะแยะมากมาย เขมรมีอะไรอ่ะ ฮะ นครวัดเหรอ <laughs> นี่แหละครับทุกคนดูเอาครับนะ เอาพระมาสวดเรียกนักท่องเที่ยวและอับอายชาวบ้านเขา